สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับหมอชาติมีข่าวมาแจ้งให้พี่น้องอสสอสมทุกท่านทราบนะครับเรื่องสวัสดิการอสมนะครับและการช่วยเหลือเยียวยานะครับในกรณีที่พี่น้องอสสอสมนะครับปฏิบัติหน้าที่แล้วเกิด ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่นะเช่นตอนนี้นะครับท่านควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แต่ ท่านได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับเรามาดูคร่าวๆจากการทำงานเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ หากว่าท่านได้รับผลกระทบจากการทำงานในหน้าที่นะครับท่านก็จะสามารถที่จะ เสนอเรื่องขึ้นไปเพื่อ ขอรับเงินเยียวยาผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับจากเงินบริจาค บัญชีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อการช่วยเหลือแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับอัตราการช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่สนับสนุนรวมถึงอสมที่ปฏิบัติงานด้านโควิด สิบเก้า คือ ในกรณีเสียชีวิตนะครับเงินทุนเลี้ยงชีพสำหรับครอบครัว หนึ่งแสน บาท ถ้าทุพพลภาพหรือว่าพิการเงินทุนเลี้ยงชีพ แปดหมื่น บาท ถ้าบาดเจ็บสาหัสเจ็บป่วยรุนแรงมีเงินช่วยเหลือ สี่หมื่น บาท ป่วยหรือบาดเจ็บและรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในจะมีเงินช่วยเหลือ สามหมื่น บาทนะครับแล้วทำยังไงครับหน่วยงานต้นสังกัดของอสมนะครับต้องยื่นคำขอมายังกรมสบสนะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณาต่อไปนะครับอันแรกนะครับอันที่สองนะครับ ท่านสามารถที่จะขอรับการสนับสนุน เงินเยียวยาได้จากกองทุนสนับสนุนและเยียวยาอสมสิริกาญจนพาสนะครับ วงเงินช่วยเหลือดังต่อไปนี้นะครับเสียชีวิต ห้าแสน บาท เจ็บป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งหมื่น บาทนะครับโดยหน่วยงานต้นสังกัดอสมนะครับต้องยื่นคำขอมายังกรมสบสนะครับเพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณาต่อไปนะครับ และกองทุนลำดับต่อไปนะครับ ก็คือกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสุดนะครับวงเงินช่วยเหลือ ดังต่อไปนี้นะครับเสียชีวิตวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาท บาดเจ็บสาหัสวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ได้รับบาดเจ็บนะครับวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับโดยหน่วยงานต้นสังกัดของอสมก็ยื่นคำขอมายังกรมสบสเพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณาต่อไปนะครับสำหรับกองทุนสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากการช่วยเหลือทางราชการการปฏิบัติงานของชาติหรือปฏิบัติหน้าที่มนุษยธรรมนะครับช่วยเหลือดังต่อไปนี้นะครับเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะค่ารักษาพยาบาลช่วยเหลือดังสำหรับต่อไปนี้นะครับเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะค่ารักษาพยาบาลนะครับสำหรับอัตราการให้การช่วยเหลือนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ ยื่นได้ที่ ที่ว่าการอำเภอนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครก็ยื่นที่สำนักงานเขตนะครับเพื่อ รับการช่วยเหลือการเยียวยาต่อไปนะครับ อีกกองทุนหนึ่งก็คือมูลนิธิอสมนะครับ สำหรับมูลนิธิอสมนะครับการช่วยเหลือเยียวยา วงเงินช่วยเหลือกรณีดังต่อไปนี้นะครับสาธารณภัย สองพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาท ประสบอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเสียชีวิตนะครับ ห้าพัน บาท ทุพพลภาพ สามพัน บาท และก็เยียวยา หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทสำหรับการช่วยเหลือเยียวยานะครับหน่วยงานต้นสังกัดของอสมนะครับยื่นคำขอไปยังมูลนิธิ ผ่านกรมสบสนะครับเพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณานะครับสำหรับเอกสารสวัสดิการและการช่วยเหลือเยียวยาอสม ผมได้ วางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับและลิงก์ในเม้นแรกนะครับให้ท่านดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ เป็นโปสเตอร์และเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดไปแล้วก็ยื่นเรื่องไปยังรพสตหรือว่าสำนักอนามัยต่อไปนะครับเพื่อขอรับการช่วยเหลือ ขอรับการดูแล ขอรับสวัสดิการและการช่วยเหลือเยียวยาของอสมนะครับ ใน กรณีที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับ ดังเช่นในสถานการณ์ปัจจุบัน หลายท่านอาจจะได้รับผลกระทบ จากการปฏิบัติหน้าที่ ที่ปฏิบัติงานด้านโควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องอสสอสมครับเป็นยังไงบ้างครับอสสอสมก็มีสวัสดิการและการช่วยเหลือเยียวยา ในการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันโดยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องครับมีคนดูแลเรานะครับก็ขอให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับพี่น้องครับ พี่น้องอสสอสมครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจให้หมอชาติมาโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดเรื่องสวัสดิการอสมและ การช่วยเหลือเยียวยานะครับแต่ละ กองทุนนั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็มาฟังรายละเอียดโดยรวมด้วยกันนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ